สวัสดีค่ะ ไว้งามๆเลยนะคะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูออน Channel ช่องนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับครูออนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน จะได้มีกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารของลูกๆของเราสู่สายตาของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครอง หรือทุกท่านค่ะที่เราเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Subscribe เข้ามาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วันนี้ครูออนมีข่าวของลูกๆของเราสำหรับชั้นป หก ค่ะ โรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะ เขาจะสมัครนะคะ เปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ วันนี้เนี่ยสามารถไปคลิกในเว็บไซต์ของโรงเรียนสุรนารีวิทยาได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ เอ็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เผื่อลูกๆสนใจค่ะ ก็คลิกเข้าไปหารายละเอียดได้เลยนะคะ จะมีความสามารถพิเศษประเภทกีฬา อย่างเช่นวอลเลย์บอล หรือกรีฑา หรือจะเป็นทางด้านศิลปะ อย่างเช่นดนตรีไทย ดนตรีสากล ทัศนศิลป์ ขับร้อง นาฏศิลป์ ค่ะ เหล่านี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าเขาจะมีวันสอบวันไหนค่ะ ลูกๆที่มีความสามารถทางด้านนี้ที่ช่วยงานโรงเรียน แข่งขันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถไปคลิกหารายละเอียดได้ แล้วก็ไปสมัครสอบคัดเลือกนะคะ เผื่อเข้าเรียนได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีรุ่นพี่ของเราค่ะ ที่อยู่ชั้นป หก ที่จบไปแล้ว รุ่นก่อนๆเนี่ย ก็ใช้ความสามารถพิเศษเข้าไปเรียนได้หลายคนด้วยกัน และในปีนี้ก็มีความสามารถพิเศษทางด้านวงดุริยางค์เนี่ยวงโยธวาทิตเนี่ย สามารถที่จะใช้ความสามารถพิเศษด้านนี้เข้าไปเรียนในโรงเรียนต่างๆได้นะคะ เป็นโรงเรียนต่อมัธยม ไปศึกษาดูค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะวันที่ สี่ เมษายนนี้เป็นวันที่จับฉลากลูกๆของเราค่ะ จะเป็นเด็กใหม่นะ เข้ามาเรียนในชั้นอนุบาล สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับฉลากแล้วนะคะ เริ่มจับฉลากวันที่ สี่ นี่วันอาทิตย์นี้ ครูออนได้ย้ำเตือนว่าอย่าลืมค่ะ ให้มาแต่เช้า เพราะว่าเราจะเริ่มจับในเวลา เก้านาฬิกาตรงเป้งเลยนะคะ ให้มาก่อนหน้านั้นค่ะ จุดที่หนึ่งอยู่ที่โดม จุดที่สองอยู่ที่อาคารศูนย์เรียนรวมนะคะ ใต้ถุนตึกบุษกรนั่นแหละค่ะ ถัดจากโดมไปนะคะ อยู่ที่หลังเวทีค่ะ ส่วนจุดที่สามอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์นะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คให้เรียบร้อยว่าอยู่อยู่จุดไหนค่ะ ลำดับที่เท่าไหร่ ก็เข้าไปนั่งประจำที่ได้เลยนะคะสำหรับในวันจับฉลากนั้นทางแม่ครัวของเราค่ะ โรงครัวได้ฝากประชาสัมพันธ์มาว่ามีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายให้กับท่านผู้ปกครอง ที่มาในวันจับฉลากนะคะที่ลานธรรมนะคะเป็นอาหารเช้าจะมีเครื่องดื่มนะคะมีอาหารเช้าไว้สำหรับจำหน่ายบริการท่านผู้ปกครองอยู่ที่ลานธรรมนะคะเพราะฉะนั้นครูออนก็ขอเรียนมาทางนี้นะคะว่าไม่ต้องกังวลใจว่า จะหิวนะคะหาซื้ออาหารลำบาก ก็ซื้อที่นี่ได้เลยนะคะที่ลานธรรมค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในการจับฉลากในครั้งนี้ด้วยค่ะ ในช่วงนี้เป็นการสอบนะคะแล้ววันอาทิตย์นี้เจอกันค่ะสำหรับท่านผู้ปกครองที่มีความคิดเห็นใดๆสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ